สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้นะครับ เราสองคนอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการ นิช โมโน สุขุมวิทปู่เจ้า จากเสนา Development ครับ
โครงการอยู่ติดถนนใหญ่สุขุมวิทด้วยนะคะคุณพ่อบ้าน และลองสังเกตดูตรงนั้นนะคะ เพียงแค่ สามสิบ เมตรเท่านั้น เราก็สามารถเดินทางขึ้น บี ที เอส ปู่เจ้าได้อย่างสะดวกสบายเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะสถานีเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วด้วย จากจุดนี้นะคะ เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น เราก็สามารถเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างทองหล่อ พร้อมพงษ์และอโศกได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ
และถ้าคุณนายใช้รถนะครับ โครงการอยู่ติดถนนใหญ่สุขุมวิทนะ และด้านหลังโครงการอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ติดกับถนนทางรถไฟสายเก่าด้วยนะ ทำให้เราสามารถมีเส้นทางในการเลือกเดินทางได้ด้วยนะครับผม และความอุดมสมบูรณ์นะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ฝั่งตรงข้ามนี่คือบิ๊กซี
จัมโบ
เมื่อก่อนเป็น้จัมโบ้นะครับ ตอนนี้เป็นบิ๊กซีปกติแล้วนะครับผม เดินไปร้อยเมตรเจอเซเว่นนะครับ อยากไปเดินตลาดนะฮะ ไป Imperial World สำโรงเนี่ย ก็นั่งรถไฟฟ้าไปหนึ่งสถานีแค่นั้นเองนะครับผม และในอนาคตอีกไม่นานแล้ว ว่าที่ห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่าง Bangkok Mall ก็เตรียมจะเปิดให้บริการแล้วนะครับ จากจุดนี้เดินทางไม่ไกลเลยครับผม
และเป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าโครงการจากเสนา Development จะออกแบบมาภายใต้แนวคิด Made from Her ที่เน้นใส่ใจทุก detail ชีวิตจากแนวคิดแบบผู้หญิง ผู้หญิงอยู่สบาย ผู้ชายก็ happy ค่ะ
โครงการ นิช โมโน สุขุมวิทปู่เจ้า จะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมสูง สิบสอง ชั้น มี สาม อาคารนะครับ โดยจะมีห้องพักอาศัยทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยูนิตครับ
โดยที่อาคาร A นะคะ จะอยู่ติดกับถนนรถไฟสายเก่าค่ะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Active Recharge ส่วนกลางนะคะ ด้านล่างจะเป็นฟิตเนส มีทั้ง Outdoor และ Indoor ค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็น Relaxing Area มาพร้อมกับพื้นที่อเนกประสงค์อีกด้วยค่ะ
และที่อาคาร B นะครับ จะมาในคอนเซปต์ของ Family Recharge ครับ จะเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวเลยทีเดียวนะ มีสระว่ายน้ำความยาวถึง ยี่สิบแปด เมตรนะครับ มีทั้งสระเด็ก แล้วก็จากุซซี่นะครับผม รวมถึงจะมี steam กับซาวน่าให้ด้วยนะ ที่ Rooftop นะครับ จะมี Sky Social Lounge นะครับ รวมถึงมี Co Kitchen ให้ลูกบ้านเนี่ยมานั่งสังสรรค์พักผ่อนกันตรงนี้นะครับ ทำอาหารร่วมกันได้ด้วยนะครับผม คุณนายเห็นนี่ไหมโซลาร์เซลล์ครับ
เห็นค่ะ
นี่เลยโครงการออกแบบมานะครับ เพื่อให้มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะ เอาไว้จ่ายไฟให้กับส่วนกลางนะครับ ทำให้เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนกลางได้ด้วยครับ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ในส่วนของอาคาร C นะคะ จะมาภายใต้คอนเซ็ปต์ Connecting Recharge ค่ะ ส่วนกลางนะคะ จะมี Business Room Co-working Space และ Social Lounge พร้อมกับที่จอดรถแบบ อี วี Charger ด้วยค่ะ
เรามาชมห้องตัวอย่างกันนะครับ ห้องพักที่นี่เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเริ่มต้นด้วยขนาดใหญ่เลยครับผม โดยมีขนาดเริ่มต้นที่ สามสิบสี่ ตารางเมตรเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เป็น plus area นะครับ เป็นการ extend พื้นที่ออกไป เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้สูงสุดด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่างห้องตัวอย่างนี้นะคะ คือห้องแบบ Living Plus One Bedroom ขนาด สามสิบสี่จุดแปดหก ตารางเมตรค่ะ และที่นี่นะคะจะให้เพดานมาสูงโปร่งถึง สองจุดเจ็ด เมตรด้วยค่ะ
และเฟอร์นิเจอร์ที่นี่นะครับจะให้มาแบบ partly fitted นะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ โครงการก็จะให้ชั้นวางทีวีนะครับที่มีช่องเก็บของแล้วก็ลิ้นชักนะครับเก็บของหลายช่องเลยนะครับผม รวมถึงก็จะมีตู้อเนกประสงค์นะครับที่สามารถเก็บของได้เยอะแยะเลยนะครับคุณนาย แล้วก็นี่นี่ตู้รองเท้าครับผม ผมขอเปลี่ยนรองเท้าหน่อยนะ มีช่องเก็บของมีตู้เก็บรองเท้าที่สำคัญหน้าบานเป็นบานกระจกให้เราด้วย
เดี๋ยวนะคะ เขาออกแบบมาเพื่อคุณนายไม่ใช่หรอคะพ่อนกหงหยก เห็นไหมคะคุณผู้ชม ภายใต้คอนเซปต์ made from her แต่คุณผู้ชายเขาใช้ประโยชน์เยอะกว่าเราอีกค่ะ ยิ่งเวลาเราไม่อยู่นะคะ เขาอาจจะแอบลองเครื่องสำอาง แอบลองเสื้อผ้าเราด้วยซ้ำนะคะ
ห้อง Living Plus นะครับ ถัดจากโซน Living มาก็คือโซนครัวนั่นเองครับผม โดยที่โซนครัวนะครับ โครงการก็จะให้เคาน์เตอร์ครัว บานตู้ลอยนะครับ แล้วก็ชุดโต๊ะรับประทานอาหารแบบกึ่งเคาน์เตอร์บาร์นะครับ
และ hob hood sink นะคะ จะได้จากแบรนด์แฟรงเก้ค่ะ และโซนนี้นะคะ คุณนายชอบมากๆเลยค่ะ จะมีเขียง on top อยู่ตรงนี้นะคะ คุณนายก็สามารถปอกผลไม้ เก๋ๆสวยๆไปค่ะ แต่ถ้าคุณนายยกเขียงออกนะคะ คุณนายก็สามารถล้างจานตรง sink ได้เลยค่ะ แต่เอ๊ะคุณพ่อบ้านคะเวลาคุณนายล้างจานเสร็จแล้ว
ครับ
คุณนายจะเก็บจานไว้ที่ไหนดีคะ
คุณนายลองดูตู้บนคุณนายสิครับ เปิดสิครับ
เปิดแล้วค่ะคุณพ่อบ้าน
อ่า
อุ๊ยมันคือสิ่งใดคะเนี่ย
เห็นที่จับดำๆไหมครับ
เห็นค่ะ
ใช้มือเดียวก็ได้ มือเดียวก็ได้
มือเดียวก็ได้นะ
ดึงลงมาเบาๆเลยครับ
อึ๊บ
นี
อู้
่
คุณพ่อบ้านมันคือที่วางจานค่ะ
Made from her จริงไหมครับ
ระยะกำลังดีด้วยค่ะ ไม่ต้องเอื้อมด้วยนะคะ โอ้โห up and down up and down โอ้ มันทำให้ชีวิตของฉันสะดวกสบายมากขึ้นจริงๆเลยจอช
ใช่แล้วซาร่า ถัดมาเรามาดูห้องนอนกันนะครับ ที่ห้องนอนเนี่ยโครงการจะให้ฐานเตียงขนาดใหญ่เลย หก ฟุตเลยครับคุณนาย ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เตียงนี้นะครับก็จะมีช่องเก็บของอเนกประสงค์ด้วย โดยฝั่งนี้จะเป็นโซนลิ้นชักขนาดใหญ่ครับคุณนาย
ว้าย
นี่ให้คุณนายซ่อนสมบัติได้เต็มที่เลยนะครับผม
ไม่มีแล้วค่ะ ช่วงนี้รูดปรื้ดบ่อยเกิน โดนสามีริบทรัพย์ไปหมดแล้วค่ะ
พฤติกรรมไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้นะ <laughs> ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะครับ สามารถวางเก็บของซ่อนไว้ข้างในตรงนี้ได้ด้วยนะ แล้วโครงการนะครับก็จะให้ชุดโต๊ะทำงานนะครับ ขนาดยาวเกือบเต็มพื้นที่เลยนะ ให้เราสามารถนั่งทำงานไปชมวิวเมืองสวยๆไปได้นะครับ ผ่านบานหน้าต่างขนาดใหญ่แบบนี้เลยครับ
และโครงการยังให้ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาถึงสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นหน้าบานกระจกสีชาดำ และฝั่งนี้นะคะจะเป็นกระจกแบบเต็มตัว เอาไว้ให้คุณนายแต่งตัว เอาไว้ให้คุณนายเซลฟี่ไงล่ะคะ
แล้วนี่ครับคุณนายชอบไหมชอบไหม
กรี๊ดนี่มันที่แขวนกระเป๋าของคุณนายนี่คะ
เป็นที่แขวนกระเป๋าอเนกประสงค์เลยนะครับ แขวนของอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย ใช้งานเสร็จก็แค่ดันเข้าไปครับ Made from her จริงๆเลยนะ และอีกด้านหนึงนะครับ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ไม่น้อยหน้าไปกว่าฝั่งนี้เลยนะครับผม เก็บของได้เยอะแยะเลย คุณอาฝั่งไหนครับเนี่ย
คุณนายขอทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
เฮ้ยแต่ของผมอะ
ของคุณพ่อบ้านเหรอคะ นี่ค่ะ ลิ้นชักใต้เตียงเชิญค่ะ
มากไปแล้วนะครับ ที่ห้องน้ำนะครับ โครงการจะให้สุขภัณฑ์ของโคเลอร์นะ ทั้งสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะมีการเจาะช่องไว้นะครับ พร้อมชั้นกระจกวางของ เราสามารถวางของได้สารพัดประโยชน์เลยนะครับ ของจุกจิกผ้าขนหนูต่างๆได้เลยครับผม
และในโซนห้องน้ำนี้นะคะ ยังมีที่นั่งให้คุณนายนั่งอาบน้ำขัดผิวขัดตัวได้อย่างสะดวกสบายเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม Made from her แต่นกหงส์หยกตัวนั้นใช้ประโยชน์เยอะกว่าเราอีกค่ะ
ห้องตัวอย่างถัดมาคือห้องแบบ one bedroom plus ขนาด สามสิบหกจุดเจ็ด ตารางเมตรครับ ห้องนี้พอเราเข้ามานะครับ เราจะเจอกับส่วนครัวก่อนเลย เป็นครัวปิดด้วยนะครับผม โดยเราจะได้ชุดเคาน์เตอร์ครัว บานตู้ลอยนะครับ hob hood sink เหมือนห้องตัวอย่างก่อนหน้าเลยนะครับ ด้านซ้ายมือจะมีช่องให้เราวางเครื่องซักผ้านะครับ ขนาดใหญ่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับวางตะกร้าผ้าได้ด้วย เห็นไหมครับ นี่คือการออกแบบที่ใช้งานได้จริงเลยนะ เดินเข้ามาครับ เราก็จะเจอกับโซน living ขนาดใหญ่ตรงนี้เลยครับ
เห็นไหมคะคุณพ่อบ้าน โซน living จะถูกเชื่อมโยงกับห้องนอนและห้องอเนกประสงค์นะคะ แต่ถ้าวันไหนเราต้องการแบ่งห้องให้เป็นสัดส่วน แล้วก็แค่ปิดประตูกระจกบานเลื่อนเท่านั้นเองค่ะ
และที่คุณนายนั่งอยู่นะครับ ตรงนี้เราอาจจะจัดหาโซฟาขนาด สองถึงสาม ที่นั่งมาวางได้นะ และบริเวณนี้วางโต๊ะทานข้าวสักสองที่นั่งก็กำลังดีนะครับ ส่วนตู้นี้นะครับ โครงการ built-in มาให้เราคุณนาย นี่ฝั่งนี้จะเป็นบานตู้ที่เก็บรองเท้าครับผม ส่วนด้านนี้คุณนายเปิดดู คุณนายเปิดดู นี
โอ้โห มีช่อ่งตรงนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณนายอาจจะเก็บเครื่องดูดฝุ่นนะ เก็บหนังส่งหนังสือเก็บของสารพัดประโยชน์เลยนะครับอ่ะให้เปิดนี้อีกอันนึง
ตรงนี้คืออะไรเอ่ยโอ้
นี่เก็บอะไรดี
คุณนายสามารถประยุกต์เป็นที่เก็บเสื้อผ้าไว้รอซักก็ได้นะคะ
ใช่ครับ แล้วโครงการก็ยังจะให้ชั้นวางทีวีขนาดใหญ่มาด้วยนะครับ
ในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะคะ คุณนายสามารถประยุกต์ใช้เป็นห้องซ้อมดนตรี ห้องทำงาน หรือใช้เป็นห้องนอนสำหรับบุตรหลานของคุณนายก็ได้ค่ะ
ในส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะได้ห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะ โครงการจะเตรียมฐานเตียง หก ฟุตไว้ให้นะครับ สังเกตดูว่าด้านข้างซ้ายข้างขวาของเตียงนะครับ ยังมีเนื้อที่เหลือเฟือเลยนะครับ เราสามารถวางโต๊ะหรือตู้ข้างเตียงได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ด้านนี้ก็จะมีบานช่องแสงขนาดใหญ่นะครับ เปิดออกไปก็จะเจอระเบียง ไปนั่งรับลมชมวิวได้ด้วยครับผม เมื่อเราเดินไปที่ด้านนี้นะครับ ก่อนเข้าห้องน้ำนะครับ เราจะผ่านโซนนี้ให้อารมณ์เหมือนกับเป็น walk-in closet เลยครับ ที่ด้านนี้นะครับจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ สองบานคล้ายๆกับห้องก่อนหน้าเลยนะครับ เพียงแต่ตำแหน่งการวางจะต่างกันนิดนึง ห้องนี้จะวางเป็นตัว L เป็นมุมฉากกันนะครับ บานตู้หลักอยู่ด้านนี้ หน้าบานเป็นกระจกสีชาดำครึ่งหนึ่งนะครับ บานทึบครึ่งหนึ่ง มีการ built-in ให้ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับผม ส่วนด้านนี้บานตู้รองนะครับ สังเกตเห็นว่านี่ก็ยังเก็บของได้เยอะแยะเหมือนเดิมเลยนะครับผม ที่นี่นะครับออกแบบทุกตารางนิ้วนะครับให้ใช้งานได้จริงและเกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆเลยครับ
ถัดมาที่ห้องน้ำนะคะ จะได้ชุดสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้าของโคเลอร์ค่ะ และในโซนอาบน้ำนะคะ ก็จะมีที่นั่งให้คุณนายไว้ขัดผิวขัดตัวเหมือนเดิมค่ะ คุณนายชอบชอบ คุณพ่อบ้านคะวันนี้คุณนายมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
ครับ
ที่ได้เห็นโครงการที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้หญิงอย่างคุณนาย
ถ้าผู้หญิงมีความสุขนะครับผู้ชายก็ happy นะคำกล่าวนี้ไม่เกินจริงเลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานในห้องนะถ้าผู้หญิงใช้งานได้ดีผู้ชายก็ใช้งานได้ดีตามไปด้วยนะครับผม
ใช่เลยค่ะ และวันนี้นะคะสำนักงานขายได้เปิดให้เข้าเยี่ยมชมเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่านไหนที่เดินทางมาด้วยรถไฟฟ้านะคะ ให้ลงสถานีปู่เจ้าทางออกที่สองและเดินมาเพียง สามสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ
จะขับรถมาก็ไม่ยากนะครับเพราะโครงการอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะโดยที่เมื่อวันที่โครงการสร้างเสร็จนะครับด้านหลังโครงการก็จะมีการเปิดช่องทางถนนนะครับออกไปยังถนนทางรถไฟสายเก่าได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลูกบ้านเนี่ยสามารถเลือกเดินทางได้เลยว่าจะไปถนนสุขุมวิทก็ได้หรือทางรถไฟสายเก่าก็ได้นะครับผมหรือตรงนี้นะครับจะบอกได้เลยว่าเดินทางสะดวกมากๆเลยเพราะใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ใกล้ทางพิเศษฉลองรัชแล้วก็เฉลิมมหานครด้วยครับ
บิ๊กซีก็อยู่ตรงข้าม เซเว่นก็อยู่ข้างๆ โอ้ย จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ แค่ก้าวขาขึ้น บี ที เอส เท่านั้นค่ะ สะดวกสบายสุดๆเลย
ราคาเริ่มต้นโครงการนะครับเปิดมาแบบ shock price เลยนะเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเก้า ล้านบาทสำหรับห้องขนาดประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตรครับหรือเริ่มต้นเพียงเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ห้องก็ใหญ่ ราคาก็ดี เดินทางก็สะดวก คุณผู้ชมที่สนใจหาห้องพักบริเวณนี้นะคะ จะต้องไม่พลาดโครงการนี้เด็ดขาดเลยค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับขอตัวลาไปก่อนนะโอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับติดตามชมที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโดหรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ